สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องนายบาสบัสซิ่งนะครับวันนี้จะพามาชมบรรยากาศสิบบัสครับผมบรรยากาศอยู่ในปั๊ม รถเยอะจัดครับวันนี้ รถเยอะรถเยอะครับ นี่การเมืองเรารอ อันนี้สังคมงวงช้างครับสังคมกระจกงวงช้างครับ ตัวนี้มีแต่กระจกงวงช้างเลยมีรถผม กระจกมองหมาเยอะกว่าที่สุดครับ ไปเกมเข้ายังครับ
ยังเลยครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ผมพาเดินบรรยากาศรอบๆดู นี่บรรยากาศแต่ละคัน ทางนู้นอีกสองคันครับ จอดอยู่ทางนู้นสองคัน บรรยากาศโชเฟอร์โชเฟอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเรางี้ใหม่ดิ หนึ่งสอง
เฮ้ยมึงถ่ายครบนะเว้ย
เอาตะโม
มาแล้วครับ สุกี้สุกี้แห้งใครเอาครับสุกี้ สุกี้มาแล้วครับสุกี้
ปั๊มแตกครับวันนี้เซเว่นแตกครับ มีแต่นักเรียน ปั๊มแตกบรรยากาศที่ปั๊มเซเว่นแตกครับ คันละสี่สิบคน คูณคูณสิบครับสี่สิบคูณสิบ นี่รถ ตอนนี้จากคันเขียวกลายเป็นคันขาวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวความชมบรรยากาศแค่นี้ครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหลังครับผม ร้อนมากครับวันนี้ร้อนร้อนจัดจัด บรรยากาศกันนี้ สวยๆครับผม นู้นทางนู้นเขามีอะไรกันนะผมพาไปเดินดูครับ ร้อนร้อนร้อน ร้อนไหมครับร้อนไหมวันนี้ ก็ เต้นวะ เต้นเต้น <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ